ครับสวัสดีครับมื้อนี้ช่องดุษฎีชาแนลหาอยู่หากินครับออกมาเบิงสวนกะหล่ำปีครับของพี่แล้วครับทักทายครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมคุณพี่ซื้อหยังครับ
ชื่อแอนจ้า
ซื้อแอนเนาะเฮ็ดกะหล่ำปีนะครับตอนนี้ให้น้ำอยู่สองคนเลยติหดน้ำซอยกันติ
จ้า จ้า จ้า
ครับตอนนี้กะหล่ำปีนี่จักมื้อแล้วครับนี่
สิครบ2 เดือนแล้วจ้า
สิครบ2 เดือนแล้วใกล้ใกล้เมื่อใดได้เก็บครับ
วันที่ 3 วันที่ 3จ้า
วันที่3 มีนานี่ครบจะเก็บ
จ้า
ปกตินี่2 เดือนกว่า2 เดือนหรือจาก
2 เดือนจ้า
2 เดือนนี่เก็บเนาะเดี๋ยวเบิ่งกะหล่ำใกล้ๆมั้งครับนี่หัวกะหล่ำปีครับกะหล่ำปลอดภัยจากสารพิษครับเป็นพืชเศรษฐกิจนะครับของพี่น้องชาวบ้านเปียหมู่5ตำบลโนนทันครับปลูกทั้งหมดเท่าไหร่ครับนี่
จ้า แปลงนี้2,100จ้า
อ๋อ2,100ต้น
จ้า
2,100ต้นนี่ ถ้าเก็บนี่ประมาณจักตันครับ
กะไว้ว่า2 ตันละจ้ะ
2 ตันนี่2,100ต้น ก็เฉลี่ยว่า ต้นละประมาณกิโลบ่
จ้ะ
เวลาเก็บเนาะต้นละประมาณกิโลครับอ๋อตอนนี้ราคาดีบ่ครับปีนี้ครับ
ปีนี้ราคาดีจ้ะ
ราคาดีเนาะราคาดีกิโลละเท่าไหร่ครับ
จ้ะ กิโลละ10 บาทจ้ะ
กิโลละ10 บาทโอ้ถ้าเป็นหัวนึงนี่สมมติว่ากิโลนึงก็ต้องได้10 บาทแม่นบ่เนี่ย
แม่นจ้ะ
ครับนี่คือหัวกะหล่ำปีนะครับถ้าได้2 ตันก็20,000เห็นอาทิตย์ที่แล้วเก็บไปจากตันครับ
อาทิตย์ที่แล้ว9 ตัน 9 ตัน 7จ้ะ
9 ตัน 7อ๋อ90,000กว่า
จ้ะ
พื้นที่จากไร่ตรงนั้นครับ
พื้นที่
ที่เก็บไปแล้ว
ประมาณไร่กว่านี่แหละจ้ะ
ประมาณไร่กว่าเดี๋ยวไทยขึ้นไปพี่น้องเบิ่งครับประมาณไร่กว่าตรงนั้นได้9 ตันกว่าเนาะ
จ้ะ
อ๋อนะครับถือว่ากะหล่ำจะเป็นหัวใหญ่แม่นบ่ครับ
หัวใหญ่จ้ะหัวละ
กะหล่ำหัวใหญ่ได้เก้า
2 โลกว่าขึ้น
ครับครับ ตรงนี้ พอไร่บ่นี่
ตรงนี้
ประมาณบ่ถึงไร่บ่
บ่ถึงไร่หรอกจ้ะ
บ่ถึงไร่เนาะ
จ้ะ
สรุปแล้วปลูกกะหล่ำอยู่ประมาณ2 ไร่กว่าๆบ่รวมเบิดพื้นที่ทั้งเบิด
จ้ะ แม่นจ้ะ
2 ไร่กว่าได้เงินเป็นแสน
จ้ะ
อ๋อนะครับถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจที่จับตามองครับ2 ไร่กว่าๆใช้เวลาอยู่ประมาณ
2 เดือน
2 เดือนได้200,000ครับลงทุนโอ้โหได้100,000
จ้ะ
แสนต้นๆครับอ๋อถือว่าได้กำไรดีครับเป็นเศรษฐกิจที่น่าจับตามองกับส่งเสริมพี่น้องชาวบ้านเปียพี่น้องบ้านเฮาปลูกกะหล่ำนอกจากเฮ็ดกะหล่ำแล้วเฮ็ดหยังได้ครับนี่
จ้ะ จ้ะ ข้าวนาปังจ้ะ
อ๋อเขาหน้าปังเนาะทั้งบุญครับเดี๋ยวไปเบิ่งเขาปูนเขียวงามมันก็เป็นเขาอันบ่
จ้ะ จ้ะ
ครับ
แม่น
เขานี่เป็นเขาเตี้ยบ่ครับ
เป็นข้าวเตี้ยจ้ะ
ประมาณ2-3 เดือนน่ะจะได้เกี่ยวเนาะ
จ้ะเมษา
ได้เกี่ยว ผมเมษาได้เกี่ยวพอดีครับผมใส่กะหล่ำวันนี้เฮากะหล่ำปีต้องให้น้ำจากมือครับนี่
จ้ะ 2 มื้อ
2 มื้อ
เทื่อหนึ่ง
ให้รอบนึงเดี๋ยวเบิ่งน้ำแบบสบายแล้วอันนี้เป็นร่องมันบ่
จ้ะ จ้ะปล่อยน้ำใส่
อ๋อ เฮาเฮ็ดเป็นร่องแล้วก็สูบน้ำให้มันไหลลงไปตามร่องเลย
จ้ะ หดแล้วก็เปิดน้ำใส่ร่องจ้ะ
อ๋อเฮาหดก่อน
จ้ะ
หดแล้วก็ปล่อยน้ำลงร่องสิ
จ้ะ
แล้วก็สองมื้อทีนึง
จ้ะ
อันนี้เป็นน้ำ submerse บ่ครับ
เป็นน้ำ submerse จ้ะ
ใส่ไฟฟ้าติใส่บาดาล
แม่น แม่นจ้ะ
อ๋อระบบบาดาลครับเป็นเกษตรที่คุณภาพเลยครับกะหล่ำปีครับวันนี้ส่งตลาดไสครับนี่
ตลาดขอนแก่นบ้านเฮานี่ล่ะจ้ะ
อ๋อตลาดขอนแก่นเนาะแม่ค้าส่งขอนแก่นก็คือ
จ้ะ
ราคานี่แต่ละปีบ่อยู่คือเก่าบ่
บ่ จ้ะบ่ได้อยู่คือเก่า
บ่ได้ตายตัวก็จะขึ้นลง
จ้ะ
ถ้าต่ำสุดราคาเท่าไหร่ครับที่ราคาตกต่ำที่สุด
5 บาทจ้ะ
5 บาทเนาะคือต่ำสุดแล้ว
จ้ะ
แต่ปีนี้คือถือว่า10 บาท ถือว่าได้กำไรดีครับโอ้นะครับ
แม่นจ้ะ ถือว่าดี
ครับครับผมมีแต่หัวใหญ่ๆเด้อกะหล่ำปีเนี่ย โอ้นะครับ หัวละประมาณเท่าไหร่โลกว่าบ่
ประมาณโลกว่ามันเป็นบางหัวจ้ะบางหัวก็จะประมาณ 2 โลประมาณ
แล้วแต่บางหัว บางหัวก็2 โลเป็น20
โลกว่า
บาทประมาณนี้โอ้นะครับกำไรดีพูนคุณยายรอเบิ่งสวนกะหล่ำครับ
จ้ะ <laughs>
ผมมาเยี่ยมชมสวนครับ มาเยี่ยมชมสวนนี่ละ สวนของคุณแอนเนาะ
จ้ะ
ครับ ผมก็ฝาก พี่น้อง มื้อนั้นมาชมสวนนั่นล่ะตัดตอนตัดอยู่บ่ทันมีเวียกด่วน <laughs> ก็เลยบ่ได้ถ่ายทำตัวนั้นครับ
<laughs>
ก็เลยมาถ่ายทำสวนกะหล่ำตัวนี้ครับ ผมก็ฝากในพี่น้องที่แนะนำว่าผู้ใดมีคนเฮ็ดหลายบ่นี่
หมู่ห้านี่เฮ็ดหลายจ้ะ
พี่น้องเขาเฮ็ดหลายคือกันเนาะนะครับก็ถือว่าได้กำไรกับใครแน่สุคนเนาะ
จ้ะ จ้ะจ้ะ
นะครับเสียเวลาอยู่ประมาณ2 เดือน
ประมาณ 2 เดือนจ้ะได้ตัด
ครับ ครับ ที่ลงทุนเบิดหลายปานใดนี่
อ่า
ประมาณสมมติตัวเนี้ย2,000กว่าต้นนี่ต้นทุนนี่เบิดหลายบ่
ต้นทุนปุ๋ยใส่สามรอบอะจ้ะประมาณนี้
ใช้สามรอบปุ๋ยเคมีนี่บ่
จ้ะปุ๋ยเคมีนี่แหละ
สามรอบนี่หลายปานใดจักกระสอบเบิดนี่จักกระสอบ
เบิดนี่แม่นบ่จ้ะ
ครับ
ประมาณ กระสอบ กระสอบหนึ่งจ้ะ
อ๋อก็บ่ถือว่าลงทุนหลายปานใด
สอบหนึ่ง จ้ะเพราะว่ามัน2,000 ต้นหนึ่ง
มันนี่เบี้ยกะหล่ำนี่เฮาซื้อมาหรือเพาะกล้าเองครับ
เพาะกล้าเองจ้ะ
เพาะกล้าเองเนาะอ๋อนะครับเป็นกะหล่ำ
แม่น อันเพาะไว้ก็มีอยู่
เพาะไว้ก็มีอยู่
กำลังสิปลูกอีก
อ๋อเบิดรุ่นนี้ก็ปลูกอีกรุ่นหนึง
แม่นจ้ะ
ปาดโธ่รายได้แบบ แสนสองแสนนี่สบายบ่ได้ใช้เวลาโดนบ่ได้เฮ็ดโดนเป็นปีเนาะ
จ้ะ จ้ะ
เป็นพืชระยะสั้น แต่เป็นธุรกิจที่น่าจับตามองครับ
จ้ะ
ผู้ใดอยากมาชมสวนก็มาเยี่ยมชมได้เนาะ
จ้ะมาได้จ้ะ
ของคุณแอนครับอยู่บ้านเปียหมู่5ตำบลโนนทันอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดี